กับพี่ๆที่อายุเข้าเลข6นะคะคงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีปัญหาริ้วรอยร่องลึกเห็นชัดบริเวณใบหน้า โดยเฉพาะบริเวณร่องแก้มหว่างคิ้วและตีนกา และหลาย ๆ ท่านคิดว่ามันคงช้าไปแล้วที่จะรักษาริ้วรอยเหล่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ วันนี้หนูจะมาชวนทำความเข้าใจเกี่ยวกับริ้วรอยกันค่ะ ริ้วรอยนะคะ เกิดจากการสร้างคอลลาเจนบนผิวหน้าลดน้อยลงค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ผิวจะเริ่มหย่อนคล้อยเป็นริ้วรอยที่เหี่ยวย่นโดยริ้วรอยนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท อย่างที่ 1 คือ Dynamic Line หรือจะเป็นริ้วรอยที่เกิดขึ้นบริเวณที่เราแสดงสีหน้า เช่นการยักคิ้วหรือการยิ้มเป็นต้นค่ะ แบบที่2นะคะคือ Static Line เป็นเส้นถาวร วิธีสังเกตก็คือแม้ว่าเราจะไม่ได้แสดงสีหน้า เส้นนั้นก็จะขึ้นมาให้เห็นชัดเจน ซึ่งวิธีการรักษาริ้วรอยเหล่านั้นที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์เพื่อให้ผิวตึงและลดเลือนริ้วรอย แต่ข้อเสียของโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์นั้นก็คือจะมีอายุอยู่ได้เพียง 6-8 เดือนเท่านั้น และเราก็ต้องคอยฉีดซ้ำเพื่อรักษาผลนั้นให้อยู่เสมอ แต่สำหรับคนที่ไม่กล้าฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์แต่ก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาริ้วรอยเหล่านี้หนงมีวิธีที่ง่ายกว่ามาแนะนำนั่นเซรั่มไฮยาตัวนี้จาก HAEWON คลินิกค่ะ เป็นฟิลเลอร์แบบทาที่แตกต่างจากเซรั่มไฮยาทั่วไป นั่นก็คือเขาจะใส่โมเลกุลของไฮยาลูรอนมาถึง 8 โมเลกุลที่มีขนาดใหญ่กลางเล็กทำให้สามารถซึมเข้าสู่ชั้นผิวหนังได้ทั้งชั้นบนชั้นกลางและชั้นล่างค่ะทำให้เหมาะมากนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยร่องแก้มชัดนะคะ และเริ่มที่จะมีปัญหาริ้วรอยก่อนวัยใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ และกลัวว่าจะแพ้บอกได้เลยว่าวางใจได้เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครใช้ตามสูตรนี้ผิวจะดูสุขภาพดีขึ้น ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ